อ่าสวัสดีครับชาวเน็ตครับ
สวัสดีครับผมครับ
ตอนนี้มาจากไหนชื่ออะไรบอกเลยครับ
มาจากบ้านช่องแมวชื่อฟิวครับผม
ครับจะมาตัดผมทรง เปิดในรองทรงต่ำเนาะ
ครับ
ทีนี้เราดูวิธีตัดเปิดในรองทรงต่ำของช่างอ้อนนะครับ ดูนะครับ จะแบ่งผมแบบง่ายๆ อย่างนี้ครับเนี่ยเอาใช้หวีคนแก่นี่แหละแบ่งปึ๊บอย่างนี้ สองตัวนะครับ ซ้อนกัน เปิดในแล้วก็กรีดผมนี่มุมหน้าผากปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วเปิดในรองทรงต่ำนี่คือตรงนี้จะเปิดรองทรงต่ำดูนะครับ อ่าดูให้ชัดๆเลย เปิดในรองทรงต่ำผมก็บอกแล้วว่า เอาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเนี่ยอย่างนี้นะครับ เปิดในเบอร์หนึ่งไถจรขึ้นไปสองเซนนิดๆอย่างนี้ ประมาณสองเซน เปิดในไปสองเซนเสร็จแล้วถอดเบอร์หนึ่งออก ถอดเบอร์หนึ่งออกแล้วเราใช้หวีสร้างแบบเป็นตัวตัดปึ๊บ ปึ๊บระหว่างคิ้วกับเหนือริมใบหูนิดเดียวนะครับ มันก็จะเป็นรองทรงต่ำแล้ว แล้วก็ดันขึ้นนิดนึงเพื่อไม่ให้เป็นขอบ ครับปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะครับเปิดในรองทรงต่ำ ดูให้ชัดๆก็ได้ครับนี่เออนี่เห็นไหมครับ อ่าชัดเลยดูนะ เปิดในรองทรงต่ำ ปึ๊บ นี่ครับเปิดในรองทรงต่ำทำอย่างนี้ด้านหลังไม่เอาออกด้านหน้าไม่เอาออก
ด้านหลังก็ออกดิ
เอาออกเป็นรองทรงด้านหลังเอาออกเป็นรองทรงต่ำ
ใช่
ดูฝั่งฝั่งนี้นะครับนี่ ดูฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน เปิดในหมายความว่า ย้ายหวีมาโทษนะครับ ย้ายหวีมาก็ย้ายง่ายๆนิดเดียวปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ครับปึ๊บ แล้วก็เอาหวีใหญ่มากรีดตรงมุมหน้าผากอย่างนี้ครับกรีดปึ๊บ กรีดให้ได้มุมสวยๆอย่างนี้ครับ แล้วก็เป็นรองทรงต่ำ
วันนี้วันดีนะครับ ลงมาจากโคราชมหาอาจารย์ใหญ่เลยนะครับ
เออนั่นเห็นไหมดูวิธีตัดรองทรงต่ำก็เปิดขึ้นไปสองเซนนิดๆอย่างนี้ guideline ทำ guideline ครับ มันหมดเวลามันตัด ทีนี้เรามาขอดูมัน ยกเลิกปึ๊บ ดูนะครับทีนี้นี่ภาพที่เสร็จแล้วครับนี่ปื๊ด อันนี้ภาพที่เสร็จแล้วนะครับนี่รองทรงต่ำเปิดใน ดูที่ภาพมันเสร็จแล้วนะครับนี่ ครับอันนี้ สรุปว่าตัดได้ถูกใจอยู่เนาะครับเนาะ
ถูกใจมากครับผม
เออครับขอบคุณครับ